สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางเล่นทั้งวันของเสาร์อาทิตย์นะคะ เสาร์อาทิตย์เนาะ เป็นแนวทางเล่นทั้งวันนะคะสำหรับสายหุ้นนะคะ แต่อาจจะไม่ได้เข้าทุกหวยนะคะ ไม่ได้เข้าทุกหวย ไม่ได้เข้าทุกรอบนะคะ เสียงไมค์เสียงดังฟังชัดไหมนะคะ เมื่อคืนนี้ดาวปกก็เบิ้ลจริงๆเนาะ เพราะว่าสูตรเอ่อสูตรหลักค่ะนะมันให้เบิ้ลเนาะทุกคนเนาะ เบิ้ลจริงๆนะคะ โอ้เบิ้ลดูเนาะดาวปกช่วงนี้ถือว่าแอดรู้สึกว่าครึ่งปีหลังมานี่ดาวปกเบิ้ลบ่อยนะคะ ทุกคนห่วย เวลาเราดักเบิ้ลมันไม่มาวาสันตี <laughs> เจ็ดห้าอีกแล้วนะคะเจ็ดห้าหวยพี่บ่ายอย่างแอดคือบ่มักแท้ค่ะโอ้หวยออกบ่งามค่ะบ่ถือดอกค่ะ <laughs> บ่ถือดอกค่ะ อัดแต่ตัวเจาะค่ะ แอดก็อัดแค่ตัวเจาะอัดตัววินตารางนะคะ ถือกินค่ะ ถือกินนะคะ เบิ้ลมันก็มาจริงๆนะคะ เบิ้ลหามเลยนะคะ โอ้ช่วงนี้ออกเบิ้ลออกหามดีเฮ้ยดาวปกนะคะเฮ้ยแขนใจเถอะวันศุกร์นี้เราจะเป็นยังไงคะ ฮะ วันศุกร์นี่เราจะรอดปลอดภัยไหมคะคืนนี้นะคะ เอ้าแอดก็ไม่ได้ลุ้นเลยนะคะ หลับเป็นตายเลยนะคะ เมื่อคืนนี้ หลับบ้างตื่นบ้างนะคะ เอาดิคืนนี้แหละว่าจะลุ้นดูซิว่ามันดีดตอนไหนอะไรยังไงนะคะ มันดีดตอนตีสามสามนาที หรือว่ามันดีดตั้งแต่ตีสามแล้วไม่ดีดอีกเลยนะคะ สิไปด่ามันค่ะ <laughs> สิไปด่ามันค่ะ เพื่อมันใจดีกับเฮาแน่นะ ไม่อ่อนโยนเลยนะคะ ดาวปกนี่ไม่อ่อนโยนเลยนะคะ ไม่น่ารักเลยนะคะ เดี๋ยวนี้นะคะ เอ้ย เป็นตาสั่งแท้ เหตุจังสี่บ่ได้ได้ลูกลาวะติเอาคืนนี้นะคะ จะไปสอยดาวกันหรือจะโดนมันสอยนะคะ เอาไปพินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์ดูนะคะ ถ้าชอบก็จัดถ้าขัดก็ผ่านนะคะ ทุกแนวทางนะคะ ทุกแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ ทุกแนวทางมีเข้ามีหลุดแอดว่าแอดสิจัดวันเกิดกับอายุเจ้าของแล้ววันนี้นะคะ คืนนี้นะคะสิจัดวันเกิดกับอายุเจ้าของเอาใครชอบด้วยก็จัดนะทุกคนเอาเลขใกล้ตัวนี่แหละค่ะทำมาหากินนะคะ เลขหมูหมากาไก่เกิดหมูหมากาไก่ตายนี่แหละค่ะ เอาประมาณนี้แหละค่ะแอดชอบหาเลขแถวๆใกล้ๆตัวนะคะ ไปจัดนะคะ ทุกคนก็ลองดูนะคะ ชอบด้วยก็จัดใครขัดก็ผ่านเนาะตามแนวทางก็ให้ไปอย่างนี้เลยนะคะ มาดูสีลาวเช้าของเรานะคะสีลาวเช้าเจาะเข้าไปที่แปดสามนะคะ เจาะเข้าไปที่หนึ่งเจ็ดสันติภาพนะคะประตูชัยนะคะลาวเอ็กและก็ประชาชนเจาะไม่แตกนะคะ เจาะไม่แตกเนาะ ส่วนเอ่อเล่นทั้งวันนะคะ เล่นทั้งวันส่วนเล่นทั้งวันสูตรหลักนั้นแอดก็ไม่ได้ไปจับสามตัวให้นะคะ ไม่ได้ไปจับสามตัวให้ก็ไม่รู้ว่าเข้ากี่กระดานหรือว่าอะไรยังไงนะคะ เอาก็พอไปวัดไปวาได้ไหมเนาะอาจจะไม่ได้เข้าทุกหวยนะคะ ไม่ได้เข้าทุกหวยเอาไปวินกันเอานะคะ ก็ลองดูทิศลองดูทางหวยเด้อชอบกระจัดขัดก็ผ่านนะคะ มันมันแอดไม่ได้ทำให้ทุกหวยนะคะ เป็นแนวทางรวมๆเลย เอฟ ซี ก็จะชอบกันนะคะ ใครที่ไม่มีแนวทางก็ลองดูค่ะ หรือจะเอาแนวทางเออลาวเช้าไปเล่นเล่นทั้งวันก็ได้นะคะ หรือจะเอาเล่นทั้งวันมาเล่นลาวเช้าก็ได้นะคะ สลับสับเปลี่ยนกันได้เลยค่ะ ใน สามสี่ กระดานนี่ค่ะ สลับสับเปลี่ยนเล่นได้เลย อันไหนเข้าดีก็จัดนะคะ ขัดอันไหนก็ผ่านได้เลยนะคะ เพราะว่าแอดทำแนวทางรวมๆให้นะคะ แนวทางรวมๆให้เอามาดูกันนะคะ เล่นทั้งวัน แปดเก้าศูนย์ เข้าอะไรบ้างนะคะโอ้วันนี้ไม่ได้ดูเลยนะคะ ไม่ว่างเลยวันนี้ก็เลยไม่รู้นะคะ เข้าอะไรบ้าง ใครหมานบ้างเนาะพอได้ไหมคะ พอไปได้ไหมคะ แนวทางนี้แอดว่าน่าจะพอได้อยู่เนาะดีกว่าไม่มีแนวทางดูนะคะ เป็นแนวทางรวมๆแนวทางเล่นทั้งวันบางท่านก็เล่นมาหลายปีแล้วเด้ เออ เอฟ ซี บางท่านก็เล่นมาหลายปีแล้วค่ะ พอได้ค่าปลาทูค่ากับข้าวกันบ้างนะคะ แอดก็ดีใจด้วยนะคะ ดีใจด้วยเพราะว่ามันเป็นแนวทางทุกคน อยากให้มันหมาเฮงๆปังๆอย่างนี้ทุกวันทุกงวดอย่างเลยทุกรอบนะคะ เอฟ ซี สิเดมีกำลังใจเนาะแอดก็มีกำลังใจนะคะ เห็น เอฟ ซี มาเลยแอดก็มีกำลังใจลงแนวทางให้เนาะ แต่ว่าบางทีแอดก็ขี้ค้านขี้ขานหลายหวยหลายค่ะ หลายหวยหลายอันหลายปุ๊บขนาดไม่มีกลุ่มนะคะโอ้ถ้าคนที่เขามีกลุ่มเขาเก่งมากเลยนะคะ ทุกคนที่ต้องลงทุกหวยลงตลอดเวลาคือไม่มีเวลาว่างทำอะไรเลยนะคะ ทุกคนโอ้ยแต่ละคนเนาะร้อยพ่อพันแม่ยังวะโอ้ย แนวทางเนาะเพิ่นก็จะเป็นเก่งค่ะ ตอนแรกแอดก็เอ๊ะแอดก็คิดว่าเขาเจ้าคือขยันแท้โอ้ขนาดลงแค่แนวทางอันนี้เรายังมึนหัวเลยนะคะ เขายังเมาเลขเลยนะภาษาอะไรกับคนที่ลงให้ทั้งวันทำทั้งวันทุกหวยเลยนะคะ ถ้าไม่อาศัยว่าใจรักจริงๆนี่โอ้ยตายเนาะเก่งจริงๆนะคะ ยอมรับเลย เอามาดูสีลาวเช้ากันนะคะ เด่นแปดเก้าศูนย์นะคะแปดเจ็ด แปดแปด แปดเก้า เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้านะคะโอ้ยเก้าเจ็ด เก้าแปด หกเก้านะคะเก้าเจ็ด หกแปด เก้าเก้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้านะคะ ตารางนะคะให้ไปที่แปดศูนย์สอง เก้าหกหนึ่งสามนะคะแปดเก้าศูนย์ แปดแปดศูนย์ แปดเก้าเก้า แปดแปดเก้านะคะเจ็ดเก้าศูนย์ เจ็ดเก้าเก้า เจ็ดแปดศูนย์ เจ็ดแปดเก้านะคะทุกคนอ่าดาวคืนนี้นะคะ ดาวคืนนี้เราไปสอยดาวกันนะคะ เป็นเจ็ดแปดเก้าเนาะ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองนะคะแปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสองใครชอบโดยกระจัดใครขัดก็ผ่านนะคะ ตามนี้เลยแอดก็เด่นเจ็ดแปดเก้าจะมายังไงก็พินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์กันดูนะคะแอดก็ไม่รู้หรอกค่ะว่าหวยจะมาอะไรออกตัวไหนนะคะ ก็ตามนี้เลยเนาะตัวเน้นก็ตามนี้เลยนะคะ เมื่อคืนนี้ก็ตายแอดแรดนะคะ เบิ้ลลอยมานะคะ เบิ้ลลอยมาโอ้ยวินตารางค่ะ เมื่อคืนนี้วินตารางตายเลย <laughs> ตายแบบไม่ให้อภัยเลยนะคะ เฮ้ยอิ่ม อู้แอดกินทั้งวันเลยนะคะ วันนี้นี่โอ้ยตาตีไปจากขนมขนมนะคะ พวกขนมเค้กขนมไม่นั่นนะคะ เค้กเอ่อเป็นชั้นๆ แล้วก็มีแยมเชอร์แยมสตรอเบอรี่ราดอู้แสบค่ะค่ะ <laughs> เอามาอวดทุกคนนะคะอู้กินทั้งวันเลยค่ะ วันนี้โดยเฉพาะส้มตำนะคะ โอ้อิ่มค่ะค่ะ เด่นนะคะหนึ่ง สอง สามนะคะศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สามนะคะหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง สอง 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 สามนะคะทุกคนศูนย์ สอง สี่นะคะศูนย์ สอง สี่ หนึ่ง สาม ห้านะคะหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง หนึ่ง สองนะคะ ศูนย์ สอง สาม สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง สาม ศูนย์ หนึ่ง สองนะคะกินอิ่มแล้วก็นอนหลับ ง่วงค่ะง่วงนี่ ว่าจะอาบน้ำนะคะลงคลิปนี้ให้ทุกคนเลยว่าจะอาบน้ำโอ้ขอยัน สีได้ลุ่นหวยลาวบ่เนาะข่อยสิรับก่อนเหนื่อยค่ะวันนี้ตื่นเช้า โอ้บ่ตื่นปกติปกติคือจะนอนจะนอนสว่างเลยนะคะแล้วก็ไม่ค่อยได้ลุกค่ะ แต่ว่าตอนนี้จุกนะคะเวียนหัว กินหลายๆก็เวียนหัวตื่นเช้าหลายก็เวียนหัว นี่ตาแนวยังวะเอาตามนี้เลยนะคะเสาร์อาทิตย์เด้อทุกคนเสาร์อาทิตย์โอ้ยแอดคือเป็นจุกเสียดท้องเนาะ กินตำมะละกอเยอะนะคะโอ้วันนี้กินไปสี่ห้าครกแล้วค่ะ <laughs> ซื้อบ่หวาดบ่ไหวเลย ตำเองบ่หุ่งก็เมื่อต้นละค่ะ <laughs> ปลูกบ่ทันบ่หุ่งเกิดบ่ทันก็ยิ่งหน้าฝนยิ่งตายเยอะนะคะ โอ้บ่หุ่งก็เกิดบ่ทันบ่จักน้ำหวานเนาะ ว่าเลยแอดก็สิไปกินน้ำโคกอยู่ให้มันเลิกมา แอดสิตายได้แอดจุกท้องค่ะ เอานี่นะคะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกดรับชมคลิปรับชมโฆษณาให้แอดก่อนเด้อ เหนียวตูค่ะคือ สิไปอาบน้ำมิ้นเจ้าของค่ะโอ้ย เป็นตะเวนมืดมือเลยค่ะมือนี้ไปเลาะค่ะ ไปเลาะตะแลดแตะแต่ค่ะมือนี้ เฮ้ยอิ่ม วันนี้น้ำหนักขึ้นประมาณสองโล กินหลายๆเอาสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้โชคดีสวัสดีค่ะ